บทที่ หก แผนภาพเฟสในหัวข้อเรื่อง การหาส่วนผสมทางเคมีของเฟส การบอกชื่อปฏิกิริยาในแผนภาพเฟส สำหรับวัตถุประสงค์ในการบรรยายครั้งนี้นะครับก็เพื่อให้นักศึกษาเนี่ย สามารถบอกปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในแผนภาพเฟส ระบบสองธาตุได้ ตัวอย่างถัดไปนะครับหมายเลขสี่นะฮะชื่อปฏิกิริยาหมายเลขสี่เรียกว่าอะไรนะครับเราก็มาเริ่มต้นเขียนเส้นปฏิกิริยาเส้นขนานพื้นที่ฝั่งซ้าย นะฮะพื้นที่ฝั่งขวาและเราจะสังเกต เห็นนะครับว่าสามเหลี่ยมหงายขึ้นแสดงว่าเกิดการ แยกเฟสปฏิกิริยาที่เกิดการแยกเฟส จะขึ้นต้นด้วย ยูเทค ถัดมาก็มาเขียน ระบุพื้นที่ของเฟสนะครับพื้นที่ของเฟสก็คือด้านบน เหนือสามเหลี่ยมก็คือพื้นที่ของเฟสแกมมา ล่างซ้ายมือนะครับด้านล่างซ้ายมือก็พื้นที่ของอัลฟา ส่วนด้านขวามือ นะฮะด้านขวา ด้านขวาก็คือพื้นที่ของเบต้า ครับ เฟสทั้งหมดสามเฟสไม่มีของเหลวเลยมีเฉพาะของแข็งดังนั้นชื่อปฏิกิริยาจะลงท้ายด้วยคำว่าตอยปฏิกิริยานี้จึงเรียกว่ายูเทคตอย โดยแกมมาเมื่อเย็นตัวลงเกิดปฏิกิริยาแล้วจะได้ของแข็งสองชนิดก็คืออัลฟาบวกด้วยเบต้า ตัวอย่างถัดมานะครับแล้วหมายเลขห้าเรียกว่าอะไรนะครับก็เขียน เส้นปฏิกิริยานะครับพื้นที่ฝั่งซ้ายพื้นที่ฝั่งขวาและก็สามเหลี่ยมคว่ำลง สามเหลี่ยมคว่ำลงก็เป็นการรวมเฟส นะฮะเป็นการรวมเฟสดังนั้นชื่อจะขึ้นต้นด้วยคำว่า peritect การระบุ พื้นที่ของเฟสนะครับนะพื้นที่ด้านซ้ายเป็นพื้นที่ของอัลฟา พื้นที่ด้านขวานะฮะเป็นพื้นที่ของเบต้าส่วนด้านล่างเป็นพื้นที่ของมิว นะฮะเราจะสังเกตเห็นนะครับว่าไม่มีของเหลวเลยมีเฉพาะของแข็งดังนั้น ชื่อปฏิกิริยาจะลงท้ายด้วยคำว่าตอย ปฏิกิริยานี้เรียกว่า peritectoid โดย อัลฟา รวมตัวกันกับเบต้าเกิดปฏิกิริยายูเทคตอยนะครับแล้วเกิดเฟสใหม่ก็คือเฟสมิว นะครับ ชื่อปฏิกิริยาเพิ่มเติมนะครับที่มีความแตกต่างจากที่เรา ได้อธิบายไปเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือจุดนี้ นะจุดนี้เราจะสังเกตเห็นนะครับว่า จะมีสามเหลี่ยมหงายขึ้นแล้วก็มีโดม ภายในโดมจะมี แอล หนึ่ง กับ แอล สอง หมายถึงว่าภายในพื้นที่นี้จะมีของเหลวอยู่สองชนิด ซึ่งเข้ากันไม่ได้นะครับ ลักษณะคล้ายกับน้ำกับน้ำมัน ชื่อปฏิกิริยานี้จะมีชื่อเรียกที่แตกต่าง เรามาเขียนเส้นปฏิกิริยานะครับ เส้นปฏิกิริยาเนี่ยจะมีพื้นที่ของโดม ซึ่งจะมี แอล หนึ่ง กับ แอล สอง รวมกันอยู่ นะครับชื่อนี้ชื่อปฏิกิริยาเนี่ยเราจะเรียก ว่าปฏิกิริยาโมโนเทคติก นะครับ ปฏิกิริยาโมโนเทคติก ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนะครับ ของเหลว แอล หนึ่ง เมื่อเย็นตัวลง ก็จะเกิดการแยกเฟสออกมาเป็นแกมมาแล้วก็ แอล สอง นะครับ แอล หนึ่ง เย็นตัวลง ได้เฟสแกมมากับ แอล สอง ครับ อันนี้ก็คือปฏิกิริยาที่แตกต่างจากที่เราได้ระบุไปในข้างต้นนะครับ ตัวอย่างถัดมานะครับ อันนี้เป็นแผนภาพเฟส ระหว่างทองแดงกับเงินกับ เอ จี แผนภาพเฟสนี้มีเส้นขนานหนึ่งเส้น แสดงว่าเกิดปฏิกิริยาอยู่หนึ่งปฏิกิริยา นะครับ ก็คือจุดนี้ แล้วเราจะเรียกชื่อปฏิกิริยานี้ว่าอะไรนะครับ เรามาเริ่มต้นนะครับ ก็เขียนเส้นปฏิกิริยาเส้นขนาน พื้นที่ฝั่งซ้ายพื้นที่ฝั่งขวา แล้วเราจะสังเกตนะครับ สามเหลี่ยมหงายขึ้น สามเหลี่ยมหงายขึ้น แสดงว่าเกิดการแยกเฟส ชื่อปฏิกิริยาจะขึ้นต้นด้วยคำว่า ยูเทค ถัดมาก็เป็นระบุพื้นที่ของเฟสนะครับนะโดยพื้นที่ด้านขวามือเนี่ยเป็นพื้นที่ ซี ยู ซึ่งใส่วงเล็บ ความหมายของการใส่วงเล็บก็หมายถึงว่าเฟส ซี ยู เนี่ย เป็นสารละลายของแข็งนะครับ โดยมี ซี ยู หรือทองแดงเนี่ยเป็น องค์ประกอบหลัก แล้วก็มี เอ จี เนี่ยเป็นสารละลาย นะฮะที่ละลายอยู่ใน ซี ยู ส่วนพื้นที่ด้านขวานะครับเป็น เอ จี วงเล็บ เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือสารละลายของแข็ง ซึ่งมีเงิน เป็นองค์ประกอบหลัก แล้วก็มีทองแดงเนี่ยละลายอยู่ นะครับ ส่วนพื้นที่ด้านบนเป็นพื้นที่ของเฟส L ดังนั้นมีเฟสของเหลวเข้ามาทำปฏิกิริยาอยู่หนึ่งปฏิกิริยานะครับ ชื่อปฏิกิริยาจึงลงท้ายด้วยติก ปฏิกิริยาตรงนี้จึงเรียกว่าปฏิกิริยายูเทคติก นะครับ โดย L เย็นลงจะได้ของแข็งสองชนิดก็คือ ซี ยู กับ เอ จี ซึ่งทั้งคู่เป็นสารละลายของแข็งนะครับ สำหรับตัวอย่างถัดไปนะครับ เรามาดูแผนภาพเฟส ของโลหะผสมระหว่างโมเลียมโมลิบดีนัมกับโรเดียมนะครับโดยแผนภาพเฟสเนี่ย เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าเกิดเส้นขนานขึ้นสองที่แสดงว่ามีปฏิกิริยาอยู่สองปฏิกิริยา โดยในตัวอย่างนี้เราจะมาดูซิว่าปฏิกิริยาตรงนี้มีชื่อเรียกว่าอะไรครับขั้นตอนของเราก็ เขียนเส้นปฏิกิริยานะครับ พื้นที่ฝั่งซ้ายพื้นที่ฝั่งขวา แล้วเราจะสังเกตเห็นได้นะครับ พื้นที่ด้านล่าง สามเหลี่ยมนั้นคว่ำลง สามเหลี่ยมคว่ำลงเนี่ยแสดงว่าเกิดการรวมเฟส ชื่อปฏิกิริยาที่เกิดการรวมเฟสจะขึ้นต้นด้วยคำว่า peritec นะครับ จากนั้นก็มาระบุพื้นที่ ฝั่งซ้าย จะเป็นพื้นที่ของเฟสเบต้า พื้นที่ฝั่งขวาเนี่ย ฝั่งขวานะครับ เส้นมาตรงบริเวณนี้เป็นพื้นที่ของทั้งหมดเนี่ยเป็นของ L ส่วนพื้นที่ด้านล่างสามเหลี่ยมเนี่ยเป็นพื้นที่ของวงเล็บ อาร์ เอช นะครับเป็นวงเล็บ อาร์ เอช สังเกตเห็นนะครับว่ามีของเหลวเข้ามาหนึ่งชนิดดังนั้นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจะลงท้ายด้วยคำว่าติก โดย เบต้า กับ L รวมตัวกันเกิดปฏิกิริยาเพอริเทคติก แล้วกลายเป็นของแข็งชนิดใหม่ก็คือ อาร์ เอช ซึ่งใส่วงเล็บ นะครับ